แนว ambient guitar นะครับผมเป็นยังไงนะครับผม แบบที่ผมเล่นไปในต้นคลิปอะผมก็จะนิยามให้มันเป็น dark ambience นะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเล่นตอนคืนด้วยนะ แต่อีกส่วนหนึ่งคือมันจะเป็น สิ่งที่เล่นออกมาเลยแล้วแบบว่ามีความในใจอะพูดง่ายๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องทำความเข้าใจคำว่า ambience ก่อน ambience หมายถึงบรรยากาศ หรือ อะไรก็แล้วแต่ในรอบตัวเรานะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยดู หนังที่เป็นพวก cinematic ที่แบบว่าดูกว้างใหญ่ทะเลภูเขาอะไรพวกนั้นก็เป็น ambience เหมือนกันนะครับ มันก็จะมียิบย่อยออกไปอีกมากมาย แต่ว่าหลักๆก็จะเป็น เรื่องของบรรยากาศ อวกาศบ้างทุ่งนา อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะเอาคลิปนี้ผมจะมา แนะนำกันแล้วกันนะฮะวิธี ในแนวที่ผมชอบเล่นอีกหนึ่งแนวก็คือ Dark Ambient
Wow.
Dark ครับมืดมนนะฮะ <laughs> มันอาจจะดูแบบว่าฟังดูน่ากลัวแต่ก็ไม่น่ากลัวนะครับผม จริงๆที่เล่นไปในคลิปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสดหมดเลยนะครับ ก็ improvise นะครับ แต่มันก็จะมีแนวทางบางอย่าง ไม่ว่าการเลือกใช้โน้ต การเลือกใช้ scale ให้มันฟังดู ให้มันเข้ากับแนวพูดว่างั้นเถอะนะครับผมนะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสำหรับแนวนี้ก็คือพวก เอฟเฟกต์อย่าง Reverb กับ Delay นะฮะ ซึ่งก็ที่ผมใช้ในคลิปนั้นน่ะก็ tankg นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เล่นให้ดูแล้วก็เขี่ยๆใน tankg ให้ดูแล้วกันนะครับผม ช่วงนี้ ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ Max 333เนี่ยมันหายไปนะ แต่มันเป็นตัวใหม่มาคือ iNu 888 ใช่ไหม แก้ไงก็ไม่หาย ผมว่าช่องผมนี่ถือว่าโดนน้อยนะ แต่หลังๆมารู้สึกว่าเริ่มโดนเยอะขึ้นแล้ว <laughs> คอมเมนต์มาว่า ก็คงรู้นะว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวผมพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าผิดกฎ YouTube อีกนะฮะ ก็เพื่อนๆคนไหนมีวิธีแก้ก็บอกหน่อยแล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะแก้หายยังไงนะครับผมมาเริ่มเยอะแล้วตอนนี้เป็นไอนุ888นะโหฟอนต์เฟินมา อย่างงู้นอย่างนี้โชคชะตาไม่รอใครเล่นแป๊บเดียวแตกเลย โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ยช่องเดี๋ยวช่องกูกลายเป็นช่องอย่างนั้นอีกนะฮะมีวิธีแก้ไงบ้างเพื่อนๆบอกกันหน่อยแล้วกันนะคอมเมนต์บอกข้างใต้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ผมจะต่อแบบง่ายๆนะครับผม ก็กีตาร์ก็จะเป็น wireless เจ้าเนี่ย mvave นะครับเข้านี่แล้วตัวนี้จะไปที่โทรศัพท์ผมนะครับผมนะแล้วตัวนี้ก็จะฟังมอนิเตอร์ผมก็จะใช้ mvave ง่ายๆเลยคืนนั้นไอในคลิปผมก็เล่นแบบนี้แหละ ถ้าผมใส่หูฟังข้างเดียวด้วยตอนนี้ผมก็ใส่หูฟังข้างเดียวนะขี้เกียจใส่สองข้างนะบางทีผมชอบ เขาเรียกว่าอะไรเวลาใส่ in-ear ก็ชอบได้ยินบรรยากาศข้างนอกด้วยนะครับ ตอนนี้ basic ง่ายๆก่อนเลยอ่ะเพื่อนๆ set reverb ให้มันเป็นลักษณะของ cloud หรือว่าให้มันฟุ้งๆนะ shimmer ก็ได้นะจริงๆแล้วนะฮะตอนนี้ผมน่าจะเป็น cloud นะ delay ผมใช้เป็นตอนนี้ delay ผมใช้เป็น ปิงปองนะมันจะหางมันจะดูแบบ หางมันจะดูไม่ลกออกมาแต่มันจะอยู่ข้างหลังอ่ะเยอะๆเลยนะฮะมันจะเป็นลักษณะ เห็นไหมฮะคราวนี้เรามาทำความเข้าใจจากที่บอกว่า เวลาเล่น ambience จริงๆแล้ว ambience กีตาร์มันไม่ได้มีผิดไม่มีถูกเพื่อนๆแต่ว่าคราวนี้พอไอ้ reverb กับ delay มันเยอะแล้วอ่ะเราก็ไม่ต้องไปยังไม่ต้องเล่นโน้ตเยอะนะครับนะฮะเราก็จะเล่นลักษณะ ตอนนี้เพื่อนๆต้องรู้ scale ตามแนวยาวแล้วนะตอนนี้ที่ผมจะเล่นเนี่ยผมจะเล่นใน E นะครับ E major นะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีโน้ตนอกเหนือจากนั้นมาด้วยนะครับ คือแน่นอนถ้ามาไล่ scale มันจะไม่เพราะแน่นอนถ้าจะบอกว่า มันก็ไม่ผิดนะแต่ว่า ถ้าเราจะเล่นแบบเอา feel ความรู้สึกจริงๆนะมันก็ เล่นออกมาแบบโน้ตตอนนั้นเลย โน้ตน้อยๆนะอันนี้ในมุมมองผมนะครับผมถ้าจะเล่นเยอะๆก็ตอนเอาไว้ตอน peak อะ <laughs> นะครับผมลองมาดูกันเลยครับเพื่อนๆง่ายๆเลยจริงๆแล้วเวลาเล่น ambient guitar สำหรับผมนะนี่ในแนวทางผมอะผมจะชอบทิ้งโน้ต root มาก่อนแน่นอนตอนนี้เป็น E ใช่ไหมผมอาจจะเล่นสาย6สายเปล่า นะครับผมอาจจะเล่นตัวที่7สาย6สายเปล่า ค้างไว้ แล้วเล่นตัวที่7ตัวที่7ก็คือตัวE flat หรือว่า D sharp นั่นเองนะฮะมันก็จะได้โน้ต major 7แต่จริงแล้วความเป็นจริงตอนที่ผมเล่นจริงผมไม่ได้มาคิดเป็นอะไรพวกนี้นะแต่ว่ากดลงไปแล้วก็รู้สึกแล้วก็เล่นไปเลยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะ อาจจะเล่นซ้ำก็ได้ มาที่ตัวที่3นะฮะไวบราโต้น้อยๆไม่ต้องเยอะมาก นี่ผมเล่นตัว B สาย3ช่องที่4นะฮะ ผมเล่นตัว D เล่นตัว F sharp นะฮะ เล่นตัว B โน้ตตัวที่5คือลักษณะพวกนี้มัน อย่างที่บอกว่าเพื่อนๆต้องรู้โน้ตตามทั่วคอแล้วล่ะครับผมนะฮะแต่ว่าตอนเล่นจริงผมก็ยังย้ำอีกทีนึงผมไม่ได้มานั่งคิดว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่แต่พอถ้าเกิดจะพูดได้เลยก็ต้องพูดได้เลยว่าเป็นโน้ตตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เล่นจริงไม่คิดเลยนะ improvise จริงๆแล้วส่วนใหญ่เล่นเกือบทุกแนวเลยเล่นจริงก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับนอกจากว่าเพื่อนๆจะเรียบเรียงมาแต่แนวแบบนี้บางทีมันก็มีทั้งแบบเรียบเรียงและไม่เรียบเรียงแต่ผมที่เล่นในคลิปว่าผมไม่เรียบเรียงอะไรเลยนะผมสดเลยนะครับ อาจจะเล่นตัวข้างในบ้าง ทิ้ง root สาย1ช่องที่เท่าไหร่12 13 12 10ช่องที่14เป็นตัว F sharp ก็คือตัวที่2นะ บางทีมีนอก scale มาเป็นตัว sharp 4มันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งดูลึกลับหน่อย เป็นโหมดนะอันนี้ Lydian mode อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็จะไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะในมือซ้ายเนี่ยก็เล่นกดโน้ตตามนี้นะครับนะฮะอย่างที่บอกคราวนี้ไอ้มันจะมีไอ้พวก ที่ผมชอบเล่นเป็นโน้ตกัดนะครับผมโน้ตกัดตอนนี้ผมสาธิตเป็นเสียง clean อย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับจริงๆถ้าไม่ว่าจะเล่นเป็นเสียงแตกก็เปลี่ยนเป็นเสียงแตกแล้วก็เซตพวก reverb กับ delay คล้ายๆกันนะครับ ไอ้ผมจะชอบมีโน้ตแบบโน้ตกระชากแบบลักษณะของโน้ตที่มันกัดกันอย่างเงี้ยครับผม อันนี้มันจะดูแบบว่าดูอารมณ์กระแทกเพิ่มขึ้นครับมันจะเป็นโน้ตที่กัดกันน่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะใครรู้คอมเมนต์หน่อยฮะ dissonance หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ อันนี้ผมเล่นง่ายๆเลยจริงๆแล้วคือนิ้วชี้อยู่ที่สาย1ช่อง12นิ้วก้อยอยู่ที่สาย2ช่องที่16นะครับใช่ไหม16ก็วะ12 13 4 15 16ช่อง16มันเหมือนมันได้โน้ต root กับโน้ต ตัว7อะกัดกันนะ เห็นไหม จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถขยับตามลำดับ scale ได้เลยนะอย่างนี้ เห็นไหม ถ้าอันนี้คู่3เลยตรงๆเลยไม่มีอะไรนะครับถ้าจะเป็นคู่กัดเป็นโน้ตคู่2ก็ อันนี้ผมเล่นแฟลต7ตัว D อันนี้ผมพูดอธิบายเพื่อนๆฟังตอนเล่นไปด้วยแต่เล่นจริงถึงย้ำอีกทีนึงผมไม่ค่อยมาคิดอะไรพวกนี้นะถามว่าแล้วมันจะมีโอกาสเพี้ยนไหม มันก็เพี้ยน <laughs> นะครับผมอยู่ที่เพี้ยนก็ช่างมันอย่าไปคิดมากนะครับผมคำว่าเพี้ยนนี่คือเล่นผิดโน้ตนะ ไม่ใช่เพี้ยนเราคุมไม่อยู่นะฮะคราวนี้มันจะมีไอตัวที่ผมเล่น กับ backing track อะเพื่อนๆสามารถไป search backing track ได้อย่างที่ผมเล่นใน backing track คือ backing track ใน ambient ในแบบหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า drone drone คือการที่โน้ตมันค้างอยู่อย่างนั้น นะฮะ เนี่ยที่ผมเล่นเปิด backing track ใน e drone search ใน YouTube ว่า e drone เดี๋ยวมันมีขึ้นมาเสียงแบบนี้เลย นะเพื่อนๆก็ รู้อันไหนบ้างก็ค่อยๆหลับตา เนี่ยเห็นไหมผมจะปล่อยหางเสียงไปผมไม่รีบนะ ผมเล่นตัว major 7อีกทีหนึ่ง อะไรอย่างนี้ เกิดผมอยากเล่นโน้ตที่มันกัดกัน นะ ไอตัวเสียง โดรนมันก็จะวิ่งอยู่แค่ตัวเดียวคอร์ดเดียวนะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยน โหมดได้อย่างเช่นผมชอบไป Lydian mode หรือว่าตัว sharp 4ตอนนี้โดรนมันเบาลงแล้วก็ เบาอารมณ์ตามก็ได้ เพื่อนๆอาจจะเพิ่มเทคนิคไอ้พวกแบบว่าสไลด์ไกลๆมาก็ได้ สไลด์แล้ว bending แบบเร็วๆนะฮะ สำหรับผมเทคนิคแบบนี้ผมจะชอบ อิทธิพลผมจะได้มาจากเสียงซีต้านะ ดนตรีอินเดียนะครับผมมันก็จะเป็นแบบ มันจะมีการสไลด์ขึ้นสไลด์ลงแบบเร็วๆแล้วก็มี vibrato ที่เร็วๆนึกถึงซีต้าไว้เพื่อนๆ อะไรประมาณนี้อารมณ์นี้นะฮะ คราวนี้มันจะมี ลักษณะของการเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคอร์ดอ่ะเพื่อนๆนี่ผมใช้คอร์ดที่มันเป็นคู่5ธรรมดา1นี่คือตัว root ถ้าตัว root คือตัว A ตัวนี้ตัว5ตัว E ตัวนี้ก็ตัว E คู่5เลย อันนี้ยังยืนพื้นอยู่ในคีย์ E อยู่ อันนี้เหมือนจะได้เสียงของ sub 4ครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆขยับตามแนว scale ได้ มองเห็นใช่ไหม อะไรประมาณนี้ คือเอาง่ายๆคือแนวแบบนี้เพื่อนๆมีวัตถุดิบอะไรก็สามารถใส่เข้ามาได้เลยนะครับผม แต่ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ต้องเล่นเยอะมากแต่ถ้าเกิดพอมัน peak จริงๆอยากเล่นเยอะตอน peak ๆเลยมันก็เล่นได้นะฮะ แล้วก็ อยากได้ไอเดียพวกเพลงพวกนี้ก็ฟังลอง search ambient guitar ดูใน YouTube มันมีเยอะแยะเลยหลายช่องก็ทำไว้อะไรเงี้ยบางช่องก็เรียบเรียงมาสวยงามเลยนะฮะแบบคนติดตามเยอะๆเลยนะฮะ คือแต่ผมเองอันนี้ผมเล่นไปในแบบ improvisation ก็คือสดนะครับนะประมาณนี้ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็คิดว่าคงได้เป็น แนวทางไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผม ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีทฤษฎีตายตัวนะครับส่วนหนึ่งผม อยากให้เพื่อนๆฟังเพลงเยอะๆแล้วกันนะครับผม นะฮะมันก็จะทำให้ได้ยินเสียงอะไรมากมายไม่ว่าจะเป็น เครื่องดนตรีชนิดต่างๆนะครับผมแล้วก็แนวเพลงแนวต่างๆนะฮะเช่นเคยนะครับถ้าเกิดชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เลยนะครับเพื่อนๆในช่องผมอู๋เกงแดงนะครับแน่นอนครับในช่องผมก็จะแบ่งปันความรู้เรื่องกีตาร์เป็นหลักนะครับผม ตามประสบการณ์ที่ผมเล่นดนตรีมานะฮะหลักๆแล้วจริงๆแล้วอยากจะแชร์ในความเป็นตัวผมมากที่สุดนะก็ ลองดูเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับผม มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านใต้ไว้ได้เลยนะเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ